ชาวราศีกรกฎนะฮะกับการที่ดาวพุธนะครับย้ายราศีนะครับพุธเจอราหูนะฮะคู่นี้ไม่ธรรมดานะเรียกว่าเป็นคู่ที่หักล้างแล้วก็มีการปะทะกันนะครับฉะนั้นในดวงแต่ละคนจึงมีการเปลี่ยนแปลงในดวงแต่ละคนจึงมีการเรียกว่า จบเพื่อเกิดบางอย่างใหม่นะครับส่วนคนราศีกรกฎคือเรื่องอะไรฟังนะนี่ฮะเรื่องเด่นๆเรื่องแรกครับใครที่ทำงานอยู่นะฮะแล้วรู้สึกว่างานตัวเองมันไม่ค่อยมั่นคงนักหรือว่ารู้สึกกลิ่นไม่ดีนะครับในการที่จะปรับเปลี่ยนเบรกงานหรือว่าลาออกหรือว่าถูกให้ออกอะไรก็ตามในช่วงนี้มันมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนว่ามันจะเกิดการผ่าตัดนะครับบริษัทหรือองค์กรเราในช่วงนี้ดังนั้นการทำงานจะเปลี่ยนแปลงไปบางคนอาจจะเปลี่ยนเวลางานบางคนอาจจะเปลี่ยนบริษัทนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานหรือว่าบางคนอาจจะมีหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องนะครับออกไปนะฮะหรือว่า เรียกว่าไม่ได้ทำงานในทีมเดิมนะครับก็เป็นได้เนาะแล้วก็ ประการต่อมาเนาะในเรื่องของรถนะครับในช่วงนี้มีดวงการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถเรียกว่าอาจจะรถเสียนะฮะหรืออีกอย่างหนึ่งคือมีปัญหาเกี่ยวกับการเนี่ยค่าประกันค่ารถซ่อมรถรถเสียแน่หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางจะสูงเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับและสิ่งต่อมาอันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับเรียกว่ามีคนหักหลังนะฮะหักหลังแทงข้างหลังหรือว่าเรียกว่าใส่ร้ายใส่ความก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นการทำงานหรือว่าการออกสังคมในช่วงนี้มันจะ ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วนะครับถ้าจะต้องมีการเรื่องของผลประโยชน์ใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสที่ถูกหักหลังจากคนที่เป็นหุ้นส่วนจากคนที่ทำงานหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์เรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันต้องไม่ประมาทนะฮะใครที่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ของเราคุณอย่าประมาทเลยนะมันมีโอกาสที่เขาจะ บิดคำพูดหรือว่าบิดสัญญาบิดเอกสารหรือว่าทำอะไรที่หักหานอารมณ์และความรู้สึกเรานะครับเมื่อรู้ล่วงหน้าเราจะได้ป้องกันล่วงหน้าแล้วก็พยายามอย่าเรียกว่าตกลงกันด้วยปากเปล่านะบางทีมันต้องมีเอกสารมีสัญญามีพยานมีผู้รู้เห็นถูกไหมฮะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มีอะไรที่แบบโอเคตกลงทำได้เลยนะคำพูดวาจาเท่านั้นพอแค่นี้ปกติอาจจะทำได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีหลักฐานมีเอกสารมีสัญญามีหนังสือนะครับรับรองมีผู้รู้เห็นอารมณ์แบบนี้เลยนะฮะแล้วมันถึงจะไม่เดือดร้อนเนาะเพราะฉะนั้น เรารู้ดวงมันเพื่อแก้ไขและป้องกันไม่ได้รู้ให้มันเป็นไปตามนั้นต้องถูกหลอกถูกโกงถูกแทงหักข้างหลังโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเราจะไม่งั้นเราจะรู้ดวงทำไมถูกไหมคราวนี้ครับพื้นดวงต่อมานะฮะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของโชคลาภมีนะ รถรถนะครับรถเราเนี่ยฮะบางทีอาจจะเป็น ทะเบียนรถนะครับบางคนอาจจะรถคันไหนล่ะมีสองคันคันไหนสักคันหนึ่งแหละนะบางทีถ้าคนจะมีโชคเนี่ยคุณจะจิ้มถูกเลยคันนี้แหละนะครับแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าโอเคมันจะอยู่แถวรถเรานี่แหละนะแล้วก็ประการต่อมาครับในพื้นดวงชะตาเนี่ยมันมีดวงที่ ระวังทะเลาะกับเพื่อนหรือทะเลาะกับญาติพี่น้องนะครับอืมอันนี้อันตรายนิดนึงเพราะว่าบางทีมันเป็นคนคุ้นเคยบางทีเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนรู้จักกันมานานนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องบางเรื่องนะฮะที่ทำให้ทะเลาะกันได้ส่วนใหญ่มันจะเป็นไม่เรื่องเงินผลประโยชน์หรือว่าเรื่องของ เพศตรงข้ามอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามอย่าปะทะนะครับแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีการทะเลาะหรือว่ามี เรื่องของการหักล้างกันเนี่ยอารมณ์มันจะขึ้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสงบจิตสงบใจนะครับแล้วก็อย่าพูดไปเรื่อยนะ จะเอาเปรียบใช่ไหมจะมาเอาเงินใช่ไหมเอาเอาไปเลยอยากได้อะไรเอาไปเลยประโยคนี้ห้ามนะไม่งั้นคุณเสียผลประโยชน์นะเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรได้นะครับในช่วงนี้คือหนึ่งใจเย็นครับสองคุยกันเป็นเรื่องๆข้อสามอย่าให้ใครมาเอาเปรียบข้อสี่คือมีพื้นดวงของการถ้าทะเลาะนะครับเราก็ต้องระมัดระวังป้องกันในทรัพย์สินของเรานะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการ เรียกว่ารักษาผลประโยชน์เราให้เต็มที่ที่สุดนะฮะในช่วงนี้และเรื่องต่อมานะครับ จุดเด่นเลยนะคนราศี กรกฎเนาะคนกรกฎนะครับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องของมีข่าวฟลุกๆเข้ามานะครับบางคนรอคอยนะครับข่าวแบบชีวิตตอนนี้งานนิ่งหมดเลยสมมตินะในช่วงที่ดาวย้ายคือยี่สิบเก้าเมษายนถึงวันที่สองกรกฎาคมนี้จะมีงานทำจะมีโปรเจกต์เข้าหรือจะมีจ็อบพิเศษหรือบางครั้งอาจจะถูกเรียกตัวนะครับจากนั้นมันก็จะเกิดในช่วงเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฉะนั้นใครที่แย่ๆอยู่นะครับมันจะฟื้นขึ้นมานะครับหรือว่าอาจจะเริ่มดีขึ้นหรือมีสัญญาณดีๆในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ระวังคนหลอกลวงคนโกงเงินคนมาชวนเราไปลงทุนคนมาชวนเราเอาเงินไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีความโลภได้อย่าโลภแค่นั้นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของชาวราศีกรกฎในกรณีที่ดาวพุธย้ายเจอดาวราหูนะครับในช่วงนี้ระมัดระวังตัวแล้วก็รู้ดวงเพื่อแก้ไขนะครับแล้วก็รีบป้องกันด่วนครับรับรองว่าเรื่องร้ายๆมันจะไม่เกิดเกิดแต่เรื่องดีๆมันจะเฮงนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอนะฮะสวัสดีครับ